เอาเลยไลฟ์สดให้เพื่อน
สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วกับช่องกำพล Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไป ดูพ่อแม่หว่านข้าวนะครับที่ทุ่งนา วันนี้เป็นวันหยุดวันพักผ่อน นะครับ ส่วนท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องกำพล Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับทุกคน
โอ้กะลาหมดไปเรียน
บ้าน
โอ้กระดาวจะนับเลย รอ
ไม่ตายเข้ากล้อง
ตัวได้จีหมด
ตอนนี้ก็ให้รถไถไถพรวนอยู่นะครับทุกคน ประมาณ 20 กว่าคนนะครับผมมาช่วยหว่านข้าววันนี้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นเครื่องพ่นข้าวนะครับ หรือว่าจะเป็นเครื่องหว่านข้าวนะครับทุกคน นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะใช้คนหว่านนะครับ นะฮะอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับทุกคน ส่วนตรงนี้นะครับก็หว่านเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนก็เดี๋ยวรอรถไถนะครับ มาไถพื้นที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันฝั่งนู้นนะครับ ทุกคนไป ตอนนี้ก็พื้นที่ประมาณ 9 ไร่นะครับ ก็ใช้ เมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ ในการหว่านประมาณ 4 กระสอบนะครับ ทุกคน
โอ้ยไลฟ์สดให้
โยเจียนบายพองเด้อ โยเจียนบายโย ที่กำแพงพอง อยู่หมดตะกอนนะคันยืนอยู่หมดตะกอน
ถ้าเอาอันนี้ออกนะ
อาจารย์ ช่วยหยอกพอแล้ว
เอาเลยไลฟ์สดให้เพื่อน ไลฟ์สดให้ เอาบุกมา
มีปูด้วย
ไลฟ์มาเอาให้ทั่วจังหวัดทั่วสุรินทร์ทั่วในตีซีมเนาะ อาณาจักร
นี่ไง
เดินไกล
อันนี้ก็
ของเยอะ
เอาข้าวนะครับ สัมภาระ มาไว้
เสบียง
เสบียงนะมีข้าวมี น้ำ
น้ำดื่มเย็นๆใส่น้ำแข็งอนุมาปูตรงนี้ ปูร่ม
โอ้ยนาย
ดูนะ
ตอนนี้ก็เตรียม เอา
เดี๋ยวไป
เมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับทุกคน มาหว่าน
เดี๋ยวขึ้น
นะฮะ
เขาหนูแบบข้างหน้าหนูถูก ข้างหลังไม่เห็น ตอนตัดไปถึง แล้วเขาขับไป
อ๋อ
แล้วเขาไปตำรวจ
ตอนนี้ก็เตรียม พันธุ์ข้าวนะครับทุกคนมาหว่าน ตอนนี้ก็เด็กก็สนุกสนานนะครับ ชอบมากเลยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดู เขาหว่านข้าวกันตรงนี้นะครับทุกคน นี่นะฮะ เป็นญาติพี่น้องกันเองนะครับทุกคนก็ไม่ได้จ้างใครนะครับ จ้างแค่รถไถมาไถให้แค่นั้นเอง ตอนนี้เราก็มีญาติพี่น้องนะครับ มีญาติพี่น้องมาช่วยกันหว่านข้าวนะครับ นี่นะฮะฝั่งนู้นก็จะเป็นแม่นะครับ นี่ฝั่งนี้ก็ จะเป็นลุงๆนะครับ ญาติๆกันนะครับทุกคนก็ มาช่วยหว่านข้าว มาชมบรรยากาศทุ่งนานะครับทุกคน
ដាក់មកសៃ
โอ้บอมนี่คือจะด่านี่ กูด
ក្រាស់ជាជប់ក្រកសិនជប់ក្រាស់ជាយទីស្តាតតែត្រាក់លើត្រាក់សាយស្តាលើអឺ
ตาบ้านอ่ะ
អឺ
นี่นะครับทุกคนก็ทำการหว่านข้าวด้วยเครื่องนะฮะเครื่องหว่านข้าวนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นญาติพี่น้องกันนะครับทุกคนก็ มาช่วยกันหว่านข้าว นะครับ วันนี้มีญาติพี่น้องมา10 กว่าคนนะครับ นี่นะฮะช่วยกัน หว่านข้าวให้เสร็จวันนี้นะครับก่อนที่จะ ฝนฟ้าจะตกมานะครับทุกคน นี่นะ ก็จะเป็นญาติพี่น้องกันเองนะครับมาช่วยหว่านข้าววันนี้ นะ ตอนนี้ก็ไถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน นะครับ ประมาณ9 ไร่นะฮะ ฝั่งนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้ก็ไถเสร็จแล้วนะครับทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องกำพล Channel ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ